คุณแม่ลูก 2 ปล่อยช็อตเด็ดแซบกระชากวัยเวอร์ หายหน้าหายตาจากการแสดงไปเป็นคุณแม่ถึง 2 ปีเต็มๆ ในที่สุดนางเอกสาวมาร์กี้ ราศรีก็คัมแบ็กรับงานละครอีกครั้งในเรื่องหม่ามี๊ที่รัก ค่ายมาสเตอร์วันประกบคู่กับหนุ่มหน้าเด็ก มาร์ค จุฑาวุฒิ หรือมาร์คฮอร์โมน และได้เริ่มเปิดกล้องถ่ายแล้วเรียบร้อย ส่วนจะได้ชมเมื่อไหร่นั้นก็คงต้องรอติดตาม และล่าสุดคุณแม่ลูก 2 ก็เรียกเสียงฮือฮาด้วยภาพในอินสตาแกรมกับลุคแซ่บๆขยี้ใจ จัดหนักจัดเต็มทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เห็นแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ว่าเธอคนนี้ลูก 2 แล้ว หุ่นเอยหน้าเอยน่าอิจฉามามิมากเวอร์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ